เรียกได้ว่าคู่นี้เขาคบกันมานาน แต่ความหวานก็ไม่มีแผ่วกันเลยนะคะ ที่ตอนนี้ก็ได้เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันแล้วนะสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อณเดชน์คูกิมิยะ และนางเอกสาวคนสวยญาญ่าอุรัสยา ล่าสุดก็ทำทะเลหวานไปเลยละค่ะ เมื่อณเดชน์ได้โพสต์เซตภาพญาญ่าลงในอินสตาแกรมพร้อมกับเพลงขออุ้มหน่อยของพี่เบิร์ดธงชัย และยังระบุแคปชั่นด้วยนะคะว่า My Moon ซึ่งงานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเซตนี้ไม่ได้มีแค่แฟนสาวนะ แต่มีทั้งรูปเดี่ยวของณเดชน์และรูปคู่กันด้วย ซึ่งรูปคู่นี้ก็หวานจนคนโสดต้องร้องขอชีวิตกันเลยล่ะค่ะ ทั้งคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์แซวกันให้วุ่น เช่น อิจฉาตาร้อนครับ สุขใดไหนจะเท่ากับความสุขของสองเราครับ ชื่นใจและสุขใจตามมากๆค่ะ หูย เป็นไรไม่รู้ เห็นโพสต์พี่แบร์เพลงดังขึ้นมา แล้วหยุดปุ๊บ เพื่อจะตั้งใจเลื่อนดูทีละรูปช้าๆ ด้วยความตื่นเต้น และใบหน้าที่ยิ้มกรุ้มกริ่มน่ารักอ่ะ รักที่สุดในสามโลกครับ อาย รูปน่ารักและแบร์เลือกเพลงถูกใจแม่แม่ หวานทะลุพระจันทร์เลยไปถึงดาวพลูโต รักมาก รักคู่นี้มากที่สุด พ่อหนุ่มคลั่งรัก ชื่นใจจังค่ะ มีความสุขที่สุด ความรักของพี่ๆทำให้หนูมีความสุขมาก และหวานตัดขามากค่ะ เป็นต้นค่ะ ก็แหมแหมแหมรักกันทะเลหวานไปเลยแบบนี้ จะไม่ให้แซวยังไงไหวใช่ไหมล่ะคะ FC